เป็นยังไงบ้างนะ
มาแล้วครับ
ไม่มีโอกาสได้กลับไปรับเลย ป่านนี้คงรอแย่แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะบอกครูเขายังไงดี
มาแล้ว มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
ไอ้คนหน้าด้าน
ไอ้หน้าด้านเอ้ย
ทำมาท้อเลยยอมรับ
ทำเขาโทษแล้วไม่ยอมรับ
ไอ้หน้าด้านเลย
ไอ้หน้าด้านเอ้ยเขาไม่รับเลยเสือกเอามาให้
เฮ้ย
เสียงใคร
มึงว่าใคร ว่ามันเอาออกมาสิเว้ย
ออกมาเลย
ไอ้พุทธหัวที่ไหน
มึงอยู่ไหน
เอ็งจริงมาสิเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ยมาแล้วขบวนการหาลูกเขย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาใครเนี่ย
มาแก
เอา
เสียงใคร
ไอ้แถวเมือง ไอ้พุทธหัวที่ไหนมาออกมาสิเว้ย
มาตะโกนโวยวายว่าเราแสงคำเมืองเสียหายแบบนี้ หรือว่าจะเป็นคนรู้จัก ก็ต้องเป็นคนรู้จักสิถ้าไม่รู้จักแล้วจะมาว่ากันแบบนี้ได้ยังไงไม่ได้แล้วต้องแอบดูสักหน่อยว่าเป็นใคร จะได้รู้ทางหนีทีไล่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เก่งจริงออกมาสิวะ
มากันสองคนซะด้วย
ไอ้มุดหัวที่ไหนกูมาแล้วเว้ย มาเลย
ราชครู โอ้โห ดูสิตายแล้วมาถึงที่เลย ตายแน่เลยแสงข้าเมืองแล้วดูถือมีดถือไม้มาด้วย ไม่ได้ไม่ได้ ใครเห็นไม่ได้เลยตอนนี้ แล้วยิ่งลมร้อนอยู่ด้วยมากับใคร เรียกให้นี่มาคุยหน่อยดีกว่า
อยู่ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังแก เออข้างหลังอะหันมาหันหน้ามา ข้างหลัง ไม่ใช่ข้างบนนี่ข้างบนข้างบนข้างบนข้าง คนอะไรจะไปอยู่บนนั้นแล้ว บนกองค่ายนี่บนกองค่าย บนกองค่าย ขึ้นมาหน่อยเร็ว
ลงมาเลย
ลงไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัวนู่น
เออนั่นเหรอ
ขึ้นมาหน่อย
โอ้ อะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเห็น
อยู่ไหนวะ
ไปไหน
ขึ้นมาสิเดี๋ยวเห็น
อะไร
เดี๋ยวเขาเห็นหมดรีบขึ้นมาเร็ว
ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวหลอกล่อให้เดี๋ยวหลอกล่อให้โอ้ใครไม่รู้ล้อหล่อคุณเฮ้ย
เอ้า
อ้าว
แกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เออก็คือมาเมื่อกี้แหละ
หรอเฮ้ยเก่งนะเนี่ยเนี่ยใคร
เออ เฮ้ย จะทำอะไรวะเนี่ย
จะทำอะไรได้ยังไงนะฉันจะเรียกมาถาม คุยกันดีๆแต่ก่อนนี่มากับ ครูขุนพิชัยเขาใช่ไหม
ใช่มากับราชครูเขา
เออแล้วนี่แกชื่ออะไรเนี่ยเราเจอกันในสนามรบแล้วนะ
อ๋อ ฉันน่ะมีชื่อว่ากล้วย
อ๋อตะกล้วย
อืมแต่อันนั้นไม่ต้องมีตะดิตะมันใช้ก็ตะกร้
ตา
โน่น
ตากล้วยตากล้วย
ชื่อกล้วยกล้วยอ่ะกล้วย
ไอ้กล้วย
เออไอ้กล้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดที่
อ๋อแล้วชื่อชื่อเดียวไง
ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็มีพ่อแม่อยู่เหมือนกัน
อ๋ออ๋อนี่เป็นลูกครึ่งด้วย
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
อ่าแล้วชื่ออังกฤษชื่ออะไรอ่ะ
อ่าชื่อบานาน่า
ตอนนี้นะ
ครับผมบานาน่าบาบานาน่า
ปานานะ <laughs> ชื่อเหมือนการ์ตูนเลย
มินเนี่ยนมินเนี่ยน
อ่าอ่าเดี๋ยวเรียกเรียกไอ้กล้วยนี่แหละง่ายดี
จ้า
แกมากับราชครูเขา
อ่า
อยากจะถามหน่อยดูสิโกมลวิชัยเนี่ยมาถึงที่เลยและถือมีดถือไม้มาด้วย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกฉันหน่อยเถอะ
ก็มีเรื่องอะไรถ้าไม่งั้นเขาไม่มา
ใช่เรื่องนี้ป่ะเนี่ยที่ยกกองทัพมาเนี่ยใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ ไม่ใช่เหรอ
แกเคยอยู่บ้านครูเขาใช่ไหมล่ะ
เคยเคยอยู่
นั่นแหละตอนที่แกไปอยู่บ้านคุณครูวิชัยเขาเนี่ยอ่าก็อยู่มาตั้งหลายปีหลายสิบปีเนี่ยแกไปทำข้าวของอะไรของเขาเสียหายไว้ วันนี้เขาของชิ้นนั้นมาคืนให้กับแก
ทำของ
นึกดูให้ดี
ทำของอะไรเสียหายไว้
มีของอ่ะ ทำมันทำอะไรเสียไว้บ้าง
ทำอะไรเสียไว้ อืม ไม่น่าจะมีนะไม่มีอ่ะไม่เคยทำเลย ไม่มีจริงๆไม่มีจริง
ไม่เคยทำเลย แน่ใจนะ
แน่ใจเดี๋ยวแบบนี้จะเอาไงอ่ะ
อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวข้าหาทางออกให้เออเนี่ย
หาทางออก
จ้ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาถามแกว่าวันนี้กูเอาของที่มึงทำเสียไว้มาคืนให้กับมึงมึงเอาไหมแกบอกไม่เอาอย่างเดียวเลย
โอ้โหนี่แกบอกนะว่าตอบแค่นี้นี่ก็
เออ
รอดตายแล้ว
รอด
จริงเหรอ
ของที่นั้นลอยลมมาเลย
โหเออ ไม่น่าเชื่อนะ ราชครูนี่ทำไมต้องหาคนรับผิดชอบอะไรขนาดนี้
ง่ายๆแค่นี้ก็ง่ายแค่นี้เอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรับไว้ก็ได้ของเสีย
ไม่ต้องไปรับ
ทำไมอ่ะ
รับไว้ทำไมล่ะ
อ้าว ก็รับไว้ก็ได้ครูก็เอามาให้แล้ว
ข้าน่ะเห็นของแล้วนะถ้าเกิดแกเอาไปนะแกต้องไปซ่อมอีกบานเลยนะ
เป็นไงบ้าง
เออ
ช่วงนี้ยิ่งงกงกอยู่
มันจะเสียซะมากกว่านะ
ให้คนอื่นไปแล้วกันเราไม่ได้ทำอยู่แล้วไงจะรับไว้ทำไมล่ะ
เออ คนอื่นว่าเผื่อมันก็ไม่เอา
เออไปไปไป
อืม
เฮ้ยแต่รอดตายแน่นะ
เออบอกไม่เอาอย่างเดียว
ไม่เอาอย่างเดียวเลย
โทร มาแล้วครับ
ว่าไงวะ เรียกไหมกู
สวัสดีครับครู
โอ้โห ไอ้แสนคำเมืองเฮ้ยกู
อ่าเดี๋ยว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 ก่อนครับครู วางดาบก่อนครับ
มาเลย
ค่อยๆพูดก่อน
เออเฮ้ย ไอ้แสนคำเมือง
ครับครู
กูอยากจะฆ่ามึงนะ
ทำไมล่ะครับครู
ถามเป็นลูกผู้ชายตรงๆเลยเว้ย เอาไปลูกผู้ชายคุยกัน ตอนนี้มาอยู่บ้านข้าไปแล้วเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน
ครับ
เอ็งไว้ทำข้าวของที่ข้ารักที่ข้าหวงมากที่สุดเสียไว้ ตอนนี้เนี่ยกูพามาให้มึงแล้ว ถามสั้นๆมึงเอาไหม
เป๊ะเลยว่ะ ไม่เอาครับ
กลับ
อะไร
กลับ
กลับอะไร
กลับบ้านไง
เดี๋ยวมันยังไม่รู้เรื่องอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย ฟังไม่เข้าใจเลยคิดสิตอนนั้นยังมาอยู่บ้านข้า
ครับครู
ไม่ได้มาเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนเอาไว้ ทำของที่ข้ารักที่ข้าหวงมากที่สุดเสียหายไว้
ครับครู
ตอนนี้กูพามาให้มึงแล้ว
ฮะ
พามาถึงที่แล้วตอบคำเดียวเลยว่าเอาหรือไม่เอา
เอ่อ ไม่เอาครับครู
อะไรวะ
กลับ
อะไร
กลับ
กูจะรีบไปไหนบ้านมึงไอ้นี่
กลับ
เดินสิบเก้าถึงแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว
ไหนวะ
ไม่เข้าใจยังไงอ่ะ
เข้าใจครับครู
เออเข้าใจสิ
ครับ
ตอนเองไปอยู่บ้านข้าไปรับเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนนะทำของที่ข้ารักที่สุดเสียไว้ตอนนี้พาถึงที่แล้ว
ครับ
มาแข่งได้มึงแล้วเนี่ยเอาไหม
ทำอะไร ทำไมเสียว
เอาสิ เอาสิ
จะพูดอะไรอ่ะจะพูดอะไรอ่ะ
เออ ไม่เอาครับ
กลับ กลับพ่อไปดิ ไม่ได้กลับไปไหน
จะต่อยกูด้วย
ไม่ได้ไม่รู้เลย เฮ้ย พูดอะไรไม่เข้าใจ
ก็
เข้าใจยากนี่หว่า
ไม่เอาครับครู
ไม่เอา
ใช่ครับ
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
นี่ ในเมื่อมึงไม่เอาก็ดีถ้าในเมื่อมึงไม่เอา กูก็ยกให้
อ่ะ ครูเขาเป็นไรอ่ะ
ตอแหลม
ไม่ดีนะมีเมาม้ามาด้วย
อืม
พ่อ พ่อจ๋า
นี่ นี่มา ของที่มึงทำเสียไว้กูพามาให้มึงแล้วไป
พ่อ
อ้าว พี่เพลิน โอ้ พี่เพลินเองนั่งก่อนพี่ก็คิดว่าอะไรที่แท้พี่เพลินไม่บอกตั้งแต่ที่แรกครูนี่ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ยฮะคิดถึงจังเลยพี่กอดหน่อย
นี่ นี่ที่สันกำลัง
นะพี่เพลิน
นี่
กอดหน่อยพี่คิดถึงจะตาย
เกรงใจพ่อสิ
ครูไม่บอกพี่ตั้งแต่ที่แรกบอกเอาของเสียมาให้พี่ก็บอก
อากอดกันเข้าอาซิอาจูบกันเข้าอากอดกันเข้าอาซิอาจูบให้
มึงเป็นไร
อกหักแล้วต่อ
อกหัก
ก็แฟนข้าไปกอดกับจูบกับคนอื่นน่ะ
เฮ้ยนี่จะอกหักมึงร้องเพลงนี้ไม่ได้ ไม่เข้ากัน ถ้าอกหักมึงต้องร้องเพลงเจ้ารัก
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยอดรักเป็นมะเร็ง
เจ้ารักเป็นมะเร็ง
เออ
ร้องของสายยันก็ได้
ไม่อ่ะ
สายยันก็ไม่ได้อีก
เออ
ทำไมทำไม่ได้
เขาไม่ถูกกับยอดรัก
เขาไม่ถูกกันยังไง
ก็เขาไม่เชื่อว่ายอดรักเป็นมะเร็ง
แล้วมึงจะร้องเพลงอะไร
นี่
ไม่
ครับ
อะไรวะ
นะ หนุ่มพอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวๆมองจ้องอ่าเหมือนคนระยองฮี
แก
หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
ครูครับขอเพลงนี้ได้ไหม
เพลงอะไรเนี่ย
นาคสั่งสีกา
ไปละ เล่นอะไรพวกวะ
บอกแล้ว อยากฟังนาคสั่งสีกา
ใครอยากเห็นอีโลนซ่ามั่งล่ะ
อยากเห็นใช่ไหมล่ะ
นี่เจ้าเจอคนจริงอย่างนี้
สะใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับครู
ตั้งแต่รอขึ้นจะเล่นนะ จำไว้นะ
ครับครู
กูให้มึงลูกสาว แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดพี่เพลิน ต้องเสียน้ำตา จะกลับมาหากูหรอ
ครับครู
วันนั้น ก็คือวันตายของมึงจำไว้ ไป
แสดงว่าปวดหัวนานแล้วเนี่ย เลยถอดเอง
พี่ใจนะ
พี่แสนคำเมือง
พี่เพลิน
ไหนพี่สัญญากับพี่เพลินเอาไว้ว่าจะกลับไปหาพี่เพลินไงล่ะ
พี่ขอโทษนะพี่เพลินพอพี่เข้าถึงในเมืองแล้ว พระบิดาพญาผา